สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Yamaha นะครับ YZF R15 นะครับผม สีแดงนะครับ เดิมๆสวยมากเลยคันนี้ มีของแต่งบ้างนะครับ นิดหน่อย มีท้ายสั้นนะครับผม พร้อมไฟเลี้ยวแต่งนะฮะ แล้วก็กันดีดนะครับ มาพร้อมท่อแต่ง SC นะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ท่อนี้ ทั้งเส้นเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆ พร้อมใช้งาน ชุดสีสวยนะครับผม ริ้วรอยน้อยมากนะครับ แทบไม่มีเลย หน้ากากด้านหน้านะครับ เป็นของแต่ง แล้วก็ที่อุดกระจกนะฮะ ของเดิมมีให้นะครับ โดยรวมสวยเลย ไมล์น้อยด้วยนะครับคันนี้ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ 12,000 โลนะครับผม เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ท่อเสียงลั่นๆ ขับขี่ดีเลยนะครับคันนี้ ทรงสวยๆ โดยรวมสะอาดนะครับคันนี้ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 40,900 บาทนะครับผม มีพร้อมเล่มนะครับ เอกสารครบพร้อมโอนเลย ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ